ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่รับชมเป็นประจำหรือท่านที่มาใหม่ก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันในหัวข้อ คุณกำลังจะเจอรักครั้งใหม่ที่เข้ามาพร้อมความโชคดี ซึ่งผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการดูเช่นเคยนะครับ เพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ ให้ไพ่สองสำรับเสริมกำลังซึ่งกันและกันเป็นการ double check พลังงานนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ทั้งสองสำรับในการดูร่วมกันเพื่อเสริมพลังงานนะครับ โอเคนะ หัวข้อวันนี้ดังกล่าวไปแล้วว่า คุณกำลังจะเจอรักครั้งใหม่ที่เข้ามาพร้อมความโชคดีทำใจสบายๆนะครับนะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บิดามารดา หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นกันนะครับ ทำใจให้เป็นสมาธินะครับ อธิษฐานขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันแล้วนะ วันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles อัศจรรย์ไพ่ทาโร่ไม่ธรรมดา คิดดีอธิษฐานดีๆ ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างดีหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่กำลังมาเงินเบิ่มเทิมจากมือจากฟากฟ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรอวยชัยอวยพรให้คุณ คุณมีสิทธิ์ได้โชคลาภนี่คือความหมายที่ 1 และความหมายที่ 2 คือโชคลาภนี้จะมาพร้อมความรักที่ดี หรือในทางกลับกัน ความรักที่ดีจะนำพาโชคลาภมาให้นี่ไม่ธรรมดานะครับ อาจจะได้เกินคาดด้วยซ้ำบางท่านคาดหวังไว้เท่านี้ อาจจะได้เกินคาดมีโอกาสได้เกินคาดเลยนะครับ เกินคาดเกินฝันคุณจะต้องตกใจเลยว่าเฮ้ยฉันโชคดีขนาดนี้เลยเหรอประมาณนี้ หัวข้อนี้เหมาะมากกับคนโสดที่รอคอยความรักอยู่ หรือคนที่กำลังอยากจะมีความรักครั้งใหม่ก็แล้วแต่นะ ส่วนคนที่มีคู่ก็ขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะครับ ผมเชื่อว่าความรักของคุณดีอยู่แล้วกรณีไพ่ใบนี้นะ คนที่มีคู่ระวังคนเข้ามาจีบเพิ่มนะครับทำใจให้หนักแน่นเข้าไว้ ส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย รักครั้งใหม่กำลังจะมาพร้อมความโชคดีแล้วใบแรกก็ดีมากแล้วหนึ่งเหรียญเห็นเห็นไปกันต่อ โอเค โอ้โห The High Priestess เสน่ห์ล้นเหลือ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงในพลังงานรวมนี้ดูได้หมด คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คุณเป็นคนที่ดึงดูดผู้คนดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆนะครับ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะประสบความสำเร็จมากน้อยสมหวังหรือผิดหวังบ้างก็แล้ว แต่เป็นเรื่องธรรมดาของโลกเรานะครับ ธรรมดาของชีวิตผิดหวังบ้างสมหวังบ้างคละเคล้ากันไป แต่นับจากนี้คุณจะสมหวัง สมหวังและสมหวังรับไว้เลยด้วยเสน่ห์ของคุณเอง เสน่ห์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะความสวยงามความหล่อเหลาเอาการอะไร รูปร่างหน้าตาเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่ง แต่เสน่ห์นี้ยังหมายรวมถึงทุกอย่างที่เป็นตัวคุณนะครับ กิริยาท่าทางการวางตัวคำพูดคำจากิริยามารยาททุกๆอย่างแม้แต่กระรอยยิ้มเสียงหัวเราะของคุณทุกอย่างที่เป็นตัวคุณจะเข้าตากรรมการเข้าตาประชาชน เข้าตาผู้คนผู้พบเห็นให้มาหลงรักคุณได้อย่างง่ายดายและความรักใหม่ๆกำลังมาพร้อมความโชคดีเอ้ารับไว้เลยมาต่อ สองใบแรกก็ดีเยี่ยมแล้วไม่ได้ออกกันง่ายๆนะครับ พลังงานต้องดีจริงๆไพ่ที่ดีถึงจะออกมาขอให้เชื่อมั่นเลยนะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ว่าพลังงานต้องดีจริงๆไพ่ที่ดีถึงจะออกมา The Hierophant ออกมาทันทีเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาการันตีไพ่พระออกมาการันตีว่าช่วงนี้คุณดวงดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีบุญเก่าดีแต้มบุญดีสิ่งที่คุณทำมาถูกทางถูกต้องถูกที่ถูกคนถูกเวลาอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าคุณทำอยู่ตอนนี้ขอให้เชื่อมั่นในความถูกต้องดำเนินสิ่งที่ถูกต้องต่อไปอย่าเผลอไปทำอะไรที่ลุ่มหลงมัวเมาโดยเด็ดขาดแล้วชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายืนยันผ่านไพ่ใบนี้แล้ว The Hierophant การันตีคุณจะมีความรักครั้งใหม่ที่ดีเข้ามาพร้อมความโชคดีอย่างแน่นอนรับไว้นะครับ ไปกันต่อชื่นใจจริงๆเวลาหน้าไพ่ออกมาดีอย่างที่คิดแบบนี้นะครับอย่างที่บอกกันแล้วนะพลังงานต้องดีจริงๆไพ่ที่ดีถึงจะออกมาขอให้เชื่อมั่นเลยนะครับแล้วก็ โอ้ The Hermit ดีงามดีเยี่ยมสอดคล้องกับ The Hierophant เมื่อกี้มีทั้งไพ่พระมีทั้งไพ่ฤาษี ฤาษีนี้ The Hermit นี่ออกมาบอกว่านอกจากคุณจะมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกแล้วคุณยังมีความสุขทางธรรมด้วยหมายความว่าคุณจะมีชีวิตที่สุขสงบสุขสงบเป็นเรื่องดีนะเพราะบางทีคนเราไปคาดหวังกับความสุขที่ตื่นเต้นหวือหวาแต่บางทีมันก็แฝงอันตรายมาเหมือนคล้ายๆขนมหวานที่อาบยาพิษประมาณนี้แต่ความเป็น Hermit นี้บ่งบอกว่าคุณจะได้ชีวิตที่สงบราบรื่นเรียบร้อยสวยงามเรียกว่า อยู่ได้แบบปราศจากสิ่งรบกวนมีความสงบได้พักกายได้พักใจไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวาไม่ต้องใจระทึกตลอดเวลาอะไรแบบนี้ถือว่าดีครับ ไปกันต่อโอเค แล้วก็ สวยงามจริงๆไพ่วันนี้ โอ้ พูดไม่ทันขาดคำมีชีวิตที่สุขสงบและคุณจะมีจิตอิสระด้วย The Fool คุณอยากทำอะไรได้ทำอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากพักผ่อนได้พักผ่อนคุณจะมีจิตอิสระรวมไปถึงการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างอิสระได้ตามใจฝันอยากทำอะไรได้ทำถ้าไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำแบบนี้สามารถมีชีวิตที่เลือกได้มีทางเลือกแล้วก็นะอยากทำอะไรก็ได้ทำดังกล่าวแล้วก็ค่อนข้างเป็นชีวิตที่ลันลาใบนี้ The Fool ชัดเจนมีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นเองว่าลันลาได้แต่อย่าประมาทนะจ๊ะประมาณนี้ขอให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเป็นใช้ได้จะมีความสุขมากแค่ไหนก็ได้ขอเพียงไม่ประมาทอ้าวไปดูกันต่อ สุดยอด ยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ นี่หนึ่งดาบ Ace of Swords หนึ่งดาบไพ่ดาบปกติจะเป็นไพ่อุปสรรคแต่คำว่าหนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบคือไพ่ดีใบหนึ่งบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบผลสำเร็จสัมฤทธิ์ผลหรือ ความเฉียบแหลมแหลมคมในสติปัญญาของคุณจะทำให้คุณมีความโชคดีเข้ามาดึงดูดความโชคดีเข้ามาสติมาปัญญาเกิดคิดอ่านการใดสามารถทำได้ดังฝันดังหวังวางแผนใดไว้ลงมือทำได้เลยคุณมาถูกทางขอให้ตั้งใจจริงมีโอกาสประสบความสำเร็จครับ ดีงามดีใจล่วงหน้าเลยนะครับดีใจด้วยนะเรามารับความโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วรักครั้งใหม่จะมาอย่างไงมาแบบไหนมาในรูปแบบใดคนไหนใครกันมาตอนไหนเดี๋ยวมาดูซิ โอ้โหไม่ทันขาดคำไพ่ทาโร่นี่อัศจรรย์จริงๆผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าความรักใหม่จะมาแบบไหน7ถ้วยออกมาเลยครับ7ถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกมากมายคุณจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คนในชีวิตจริงจะเข้ามากี่คนก็แล้วแต่แต่คุณจะมีเรียกว่ามีทางเลือกมีบุคคลเข้ามาให้เลือกคบหาซึ่งอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีดีมากดีน้อยปะปนกันไปไม่ใช่เรื่องผิดปกติเป็นเรื่องปกตินะครับไม่แปลกนะคนที่เข้ามาไม่สามารถถูกใจเราได้ 100% ไม่สามารถถูกใจเราได้ทุกคนแต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะคบหรือไม่คบใครแบบนี้นะตัวเลือกดีๆเข้ามาแต่ส่วนใหญ่จะดีจากความเป็น7ถ้วยตามหน้าไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่ original แบบนี้บ่งบอกว่า7ถ้วยนี้จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของความสัมพันธ์สามารถเลือกได้และไม่เฉพาะความสัมพันธ์นะถ้าหมายความถึงเรื่องอื่นด้วยการงานการเงินการใช้ชีวิตเนี่ยคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานก็สำคัญถ้าคุณกำลังเครียดเรื่องงานอยู่คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาไม่เฉพาะด้านความสัมพันธ์แต่หัวข้อวันนี้ดูเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นจึงทำนายว่าความรักความสัมพันธ์เด่นมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามามีมิตรใหม่เข้ามาให้เลือกคบหาถ้าดีก็คบไปถ้าไม่ดีก็คัดออกแค่นี้ประมาณนี้คบหากันด้วยสติและปัญญาประมาณนี้นะครับดีมากเลยโอ้ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาพร้อมความโชคดีดีแน่ๆวันนี้ดีตั้งแต่ใบแรกแล้ว นะครับ โอ้โห5ดาบ Five of Swords โชคดีนะใบเนี้ยไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคก็จริงผมย้ำเสมอแต่ความ5ดาบนี้เป็นความหมายในเชิงดีก็ได้คือสิ่งไม่ดีจะล่าถอยจากคุณไปเองใครที่คิดไม่ดีกับคุณหรือคนที่อิจฉาคุณกลั่นแกล้งคุณอะไรก็แล้วแต่หรือคนที่มีปัญหากับคุณเนี่ยเขาจะยอมแพ้ล่าถอยไปเองหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากับใครแต่เป็นปัญหาที่เกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ใดๆก็แล้วแต่ทำนายได้ว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปได้เองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับโอเคยินดีด้วยไปกันต่อ ดีงาม โอ้8ดาบ Eight of Swords ใบนี้เป็นไพ่อุปสรรคที่น่าสนใจ1ใบแต่คุณไม่ต้องกลัวดวงดีมาโดยตลอดไพ่ดีล้วนๆวันนี้เพิ่งจะมี8ดาบออกมา8ดาบผมทำนายว่าเป็นความกังวลของคุณหลายท่านกังวลเรื่องการงานการเงินบางทีเงินไม่พอใช้หรือการงานมีความเครียดเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีเจ้านายดุอะไรแบบนี้หรือแม้แต่ความกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดบางท่านอาจจะคิดล่วงหน้าไปแล้วว่าอนาคตจะลำบากไหมจะมีชีวิตเป็นอย่างไรทั้งที่ชีวิตปัจจุบันก็สุขสบายดีอะไรแบบนี้ระวังความคิดนะครับมีหลายท่านนะที่ชีวิตปัจจุบันสุขสบายดีแต่คิดเอาเองคิดไปเองล่วงหน้าว่าอนาคตฉันจะลำบากไหมอะไรแบบนี้ซึ่งมันยังไม่เกิดเลยต้องขออนุญาตแนะนำนะครับตามตรงด้วยความหวังดีนะครับไม่ได้ว่านะอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้าในเชิงลบมากเพราะมันมีแนวโน้มที่ความคิดของคุณจะเป็นจริงนะคนเราคิดอะไรได้อย่างนั้นคิดดีเข้าไว้คิดบวกเข้าไว้คิดบวกไม่ใช่การเข้าข้างตัวเองไม่ใช่การมโนเพ้อฝันแต่เป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวเราเพราะฉะนั้นความคิดใดที่เป็นเรื่องที่กังวลเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปคิดถึงนะครับนะคิดแต่สิ่งดีๆคิดว่าฉันทำได้คิดว่าฉันทางสะดวกปลอดโปร่งถ้าหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วคุณจะสำเร็จตามที่คิดคิดอะไรได้อย่างนั้นอย่าเครียดอย่ากังวลนะครับนะประมาณนี้ ลดได้ก็จะดี แล้วก็ ลดความเครียดลดความกังวลล่วงหน้าแล้วก็ นี่ไง ถ้าลดความเครียดลดความกังวลได้คุณจะเริ่มมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นสี่เหรียญมาบ่งบอก Four of Pentacles นะครับสี่เหรียญบ่งบอกชัดเจนถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่เล็กๆธุรกิจเล็กๆหรือการเริ่มต้นเก็บหอมรอมริบเก็บออมเงินแบบนี้สามารถทำได้ถ้าคุณต้องการนะครับท่านที่เคยมีปัญหาการเงินคุณจะเริ่มฟื้นตัวได้ลืมตาอ้าปากได้คนที่ไม่มีปัญหาการเงินสุขสบายดีพอสมควรฐานะจะดียิ่งขึ้นคนที่ฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้สิ่งสำคัญคือรู้จักใช้เงินมีสติในการจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอคุณจะมีเงินเก็บแน่นอนนะ แล้วก็ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาพร้อมความโชคดีมายังไงมาตอนไหนมาหรือยังขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Hangman สิ่งที่คุณรอคอยนะครับไม่ว่าคุณจะรอคอยสิ่งใดก็แล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าการรอคอยของคุณใกล้สิ้นสุดแล้วสิ่งที่คุณรอคอยกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะใบนี้ถึงจะมีแฮงแมนแต่ไพ่แวดล้อมดีมากวันนี้เราทำนายตามตรงเลยว่าไม่ว่าคุณจะรอคอยสิ่งใดอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์คุณจะสำเร็จดังหวังเลยนะ แล้วก็ นี่สองไม้เท้า Two of Wands เป็นไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำเลยว่ามันจะดี คุณมีโอกาสเจอมิตรใหม่ คนรักใหม่ หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ โชคดีใหม่ๆ เรื่องใดก็แล้วแต่ที่มาจากทางไกลโดดเด่นนะครับ มีโอกาสที่คนทางไกลจะให้โชค แต่คนทางไกลนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นทุกคนนะ ต้องสกรีนดีๆ เพราะมีโอกาสที่ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาเขาอาจจะมาหวังผลประโยชน์หรือมาหลอกคุณได้คุณก็ต้องระวัง คนทางไกลข่าวดีทางไกลนี่มักจะมาจากเพื่อน คนในแวดวงเดียวกัน คนที่รู้จักกันอยู่แล้วญาติสนิทมิตรสหายแบบนี้ บางทีความรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนที่อยู่ทางไกลเป็นไปได้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับนะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ แต่ก็อย่ามองโลกในแง่ลบจนเกินไป บริหารจัดการความคิดดีๆ อย่าสุดโต่งเกินไปนะครับนะประมาณนี้เดินทางสายกลางเข้าไว้แล้วจะดีเองนะ โอ้โหสบายใจได้ละ ราชาไม้เท้า King of Wands คำทำนายที่1นะตัวคุณเองจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จในการงานสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วพอการงานสำเร็จการเงินดีตามแล้วความสัมพันธ์ดีๆจะตามมาเองและอีกคำทำนายหนึ่งเราตีความใบนี้ได้ด้วยว่าคุณจะเป็นที่รักของคนแวดล้อมและคนแวดล้อมเนี่ยแหละคนใดคนหนึ่งที่จะกลายเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่จะนำพาความโชคดีมาให้ด้วยเอ้าส่งเสริมซึ่งกันและกันโตไปด้วยกันแบบนี้ลองดูนะสังเกตดูดีๆคนรอบตัวเนี่ยแหละใกล้เข้ามาแล้วนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไม่ธรรมดาวันนี้ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับโชคดีไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันเลย ผมก็ลุ้นด้วยโอ้โห Judgment คำพิพากษาดีๆพรจากฟ้าเทพประทานพรอะไรแบบนี้ถ้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่เมื่อกี้แฮงแมนเมื่อกี้คุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าคุณรอมานานคุณได้แน่เร็วๆนี้ด้วยคำว่าเร็วๆนี้อย่าไปสงสัยว่าจะเร็วแค่ไหนอย่าไปล็อกเวลาเพราะวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันสิ่งที่แต่ละคนรอคอยไม่เหมือนกันช้าบ้างเร็วบ้างแต่คำว่าเร็วๆนี้หมายถึงทันใจไม่ต้องรอนานนานเกินกว่าเหตุอาจจะเกิดขึ้นวันนี้เลยก็ได้เมื่อคุณดูคลิปจบอาจจะเกิดขึ้นเลยหรือเกิดขึ้นพรุ่งนี้มะรืนนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าว่ากันไปแต่เอาว่าทันใจแน่นอนพรจากฟ้าพรอันประเสริฐคุณจะได้สิ่งดีๆ ทุกอย่างไม่เฉพาะเรื่องความรักนะการงานการเงินเรื่องส่วนตัวก็จะดีตามไปด้วยเรียกว่าเมื่อสิ่งใดในชีวิตเกิดความสำเร็จดีขึ้นเนี่ยมันจะพาให้สิ่งอื่นๆดีตามไปด้วยกันทั้งหมดนะครับลองสังเกตดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่โตใดๆเพราะเขาบริหารจัดการความคิดบริหารจัดการชีวิตได้คุณลองสังเกตดูนะครับนะดูตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ พรจากฟ้ามาแล้วเทพประทานพรขนาดนี้ได้แน่นอน ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีวันนี้ไม่ธรรมดา ดวงดีวันนี้ โอ้โหสามเหรียญดีจริงๆสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกำลังดำเนินอยู่จะอยู่ในความก้าวหน้าโดยลำดับย้ำว่าโดยลำดับไพ่สามเหรียญในทางการเงินอาจดูไม่เยอะแต่ถ้ามองในภาพรวมการใช้ชีวิตใบนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการพบปะผู้คนการวางแผนงานการสร้างโปรเจกต์ใหม่หรือแม้แต่การประชุมสัมมนาการพบปะใดๆเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆร่วมกันและแน่นอนเมื่อเกิดการพบปะแม้จะเป็นการพบปะแค่เรื่องการงานหรือธุระจำเป็นในชีวิตอาจนำพามาซึ่งความรักที่ดีก็เป็นไปได้และความรักที่ดีนั้นก็จะพาโชคดีมาให้คุณเช่นกันไม่ธรรมดานะครับโอเคขอเพิ่มอีกสักหนึ่งใบเดี๋ยวเราจะไปสำรับที่2กันนะว่าสำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมโอ้อัศวินดาบไม่ธรรมดามาแล้วความรักดีๆของคุณมาแล้วหรือกำลังมาในบางท่านได้พบได้เจอกันแล้วบางท่านเขากำลังมาเธอกำลังมาไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ความรักดีๆกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูสำรับที่2กันต่อนะครับไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเราบ้างนะมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติม double check พลังงานเสริมพลังงานซึ่งกันและกันขอให้เกิดความแม่นยำอย่างสูงสุดนะครับ อธิษฐานจิตนะครับนึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงความสำเร็จไว้นะ เรามาโชคดีไปด้วยกันขอให้ไพ่สำรับที่2ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห อัศจรรย์ ปาฏิหาริย์มีจริงทุกอย่างมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงความเชื่อเป็นเรื่องที่อาจจะจับต้องไม่ค่อยได้แต่มีอยู่จริงถ้าคุณเชื่อถ้าคุณศรัทธาหัวข้อวันนี้คุณกำลังจะเจอรักครั้งใหม่ที่มาพร้อมความโชคดีและคุณเห็นพร้อมกับผมไหมครับ2ถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ออกมาแล้วหน้าไพ่วันนี้ออกมาอย่างแม่นยำตรงตามหัวข้อเป๊ะเรามายินดีไปพร้อมๆกันเลยนะครับ2ถ้วย Two of Cups ออกมาแล้วเนื้อคู่มาแล้วครับผมรับไว้เลยนะจะช้าจะเร็วไม่เป็นไรแต่ละคนไม่เหมือนกันวาสนาไม่เท่ากันแต่มาแน่มาช้ามาเร็วมาแน่เนื้อคู่มาแล้วมาพร้อมความโชคดีด้วยอ้าว2ถ้วยมาอุ่นใจแล้ววันนี้พลังงานตรงมากผมให้ความแม่นยำวันนี้เกิน 90% นะเผื่อใจไว้สัก 10% สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับนะการดูดวงเราดูเป็นแนวทางอย่าไปงมงายว่าจะต้องเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น 100% ไม่ใช่นะครับมันมีความคลาดเคลื่อนได้แต่ส่วนใหญ่มักจะมีความแม่นยำสูงให้เกิน 80-90% เป็นเรื่องปกตินะครับ นะเผื่อใจไว้สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เท่านั้นเองนะส่วนปัจจัยที่ควบคุมได้ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะดีขึ้น โอ้โห8ถ้วยยิ่งการันตีตอกย้ำเลยว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นอดีตผ่านไปแล้วปล่อยผ่านเลยไปเลยนะครับไม่ว่าอดีตของคุณจะเจอสิ่งใดมาขอให้ move on มาให้ได้ปล่อยวางอดีตให้ได้แล้วเดินหน้าต่อไปไพ่8ถ้วยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับความหมายจริงๆมันดีนะแม้จะเป็นเชิงค่อนข้างผิดหวังมาอะไรมาแต่เขาบ่งบอกว่าให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไปปล่อยวางอดีตเดินหน้าต่อไปแล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีดีแน่นอน2ถ้วยมาแล้วกลัวอะไรเนื้อคู่มาแล้วอย่าไปจมอดีตนะครับนะถ้าผิดหวังสิ่งใดกับใครมาเดินหน้าต่อไปเลยไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อดีตขออนุญาตแนะนำตรงๆนะไม่ได้ว่านะประมาณนี้แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำโอ้ The Moon คุณยังคงมีความกังวลอยู่โอเคผมเข้าใจอันนี้เราไม่ว่ากัน ผมในฐานะกัลยาณมิตรคนหนึ่งนะคิดซะว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้คุณนะครับถ้ามีความกังวลใดๆอยู่พยายามลดลงแล้วคุณจะดีขึ้น ถ้าลดความกังวลได้คุณจะโชคดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเวลาเหงาๆอยู่คนเดียวเนี่ยระวังความคิดสักหน่อยนะ แล้วก็ โหหกเหรียญ Six of Pentacles สบายใจได้ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้มาพร้อมความโชคดีแน่นอน6เหรียญความใจบุญสุนทานการได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับคุณจะได้เป็นผู้ให้หมายความว่าคุณจะมีความสุขความเจริญในชีวิตมีทรัพย์สินเหลือเฟือเพียงพอที่จะแบ่งปันผู้อื่นเอาไปทำบุญหรือทำสิ่งดีๆใดๆก็แล้วแต่นะครับและในทางกลับกันคุณสามารถเป็นผู้รับได้ด้วยหมายความว่าคุณจะเป็นที่เมตตาเอ็นดูของคนรอบข้างคุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในคนเดียวกันชีวิต balance ดีมากนะครับเรียกว่ามีโอกาสได้ต่อแต้มบุญเสริมบุญกุศลและยังได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาอีกด้วยประมาณนี้นี่ การเป็นผู้ให้และผู้รับนี่ไม่ได้หมายความว่าให้ทำบุญหวังผลนะแต่แน่นอนว่าการเติมแต้มบุญสะสมบุญไว้เรื่อยๆสิ่งดีๆก็จะสะท้อนกลับมาที่คุณเรื่อยๆเช่นกันคิดดีทำดีแล้วได้ผลดีนะครับย้ำเสมอนะ รอดวงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือทำด้วยนะดูดวงนี้เอาไว้เป็นแนวทางชีวิตเท่านั้นพอที่เหลือคุณไปทำต่อเอาทำเพิ่มเอานะครับด้วยความขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตประมาณนี้นี่คือการ concept ของการดูดวงแบบไม่งมงายนะครับประมาณนี้ โอ้โห10เหรียญเป็นไพ่เหรียญที่ดีมากๆไพ่มหาเศรษฐี10เหรียญนะครับนะรวยบอกเลยว่ารวยถ้าตีความด้านการเงินใบนี้คือความมั่งคั่งร่ำรวยอาจจะไม่ได้รวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับนะมันก็อาจจะยากสักหน่อยถ้าจะให้รวยทั่วถึงทุกคนแต่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะได้ฐานะที่ดีขึ้นตามวาสนาแต่ละท่านมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาบุญที่สะสมมานะครับคนที่ลำบากเดือดร้อนอยู่มีโอกาสลืมตาอ้าปากฟื้นฐานะได้คนที่ฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นและใบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะ10เหรียญเนี่ยตีความเรื่องความรักก็ได้10เหรียญนี่เป็นความรักที่มั่นคงถึงขั้นคบหาจริงจังถึงขั้นลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวแต่งงานได้ถ้าคุณต้องการนะครับมีโอกาสสูงมากเมื่อกี้มี2ถ้วยมาแล้วเนื้อคู่มาแล้วแล้วมี10เหรียญตามมาเนื้อคู่คนใหม่ความรักครั้งใหม่ของคุณคนนี้นอกจากจะนำความโชคดีมั่งคั่งมาให้แล้วยังมีโอกาสครองคู่กันไปได้ยาวๆเป็นคู่ที่รักมั่นคงได้ด้วยประมาณนี้เลยรับไว้นะโอเคไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยินดีด้วย ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็ยินดีด้วยและน้อมรับโชคดีนี้ด้วยเช่นกัน <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะครับน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไว้ด้วยกันโชคดีไปด้วยกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาดูคลิปนี้นะครับ โอ้โห ใบนี้แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้ง1ถ้วยเมื่อกี้มี2ถ้วย มี10เหรียญ แล้ว1ถ้วยออกมา1ถ้วยเป็นไพ่ของมิตรภาพใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆรักครั้งใหม่ตรงกับหัวข้อเป๊ะอีกแล้วเปิดสดๆไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์1ถ้วย2ถ้วย10เหรียญมาพร้อมกันขนาดนี้ ความรักครั้งใหม่ความสัมพันธ์ดีๆและมีโอกาสสมหวังพร้อมโชคดีมาตรงตามหัวข้อเป๊ะรับไว้เลยนะครับพลังงานวันนี้สมบูรณ์แบบมากโอเคดีงามอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้อีก1ใบเป็นไพ่ส่งท้ายสำหรับการแนะนำเพิ่มเติมว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรมีโอกาสเกิดเหตุสิ่งใดๆดีๆสิ่งดีงามใดๆจะเข้ามาหรือคุณควรดำเนินชีวิตอย่างไรขอให้ไพ่ใบส่งท้ายนี้บอกอย่างแม่นยำนะครับ ขอเพิ่ม1ใบ โอ้โห ดวงดีมากๆวันนี้ราชาเหรียญออกมา King of Pentacles รวยกว่าราชาเหรียญในไพ่ยิปซีสากลไม่มีอีกแล้วใบนี้บ่งบอกว่าขอให้คุณเชื่อในโชคชะตาที่ดีและโชคดีแล้วอย่านั่งเฉยๆอย่ามัวรอดวงลุกออกไปทำสิ่งดีๆทำคุณงามความดีพูดดีคิดดีทำดีนะครับมีจิตใจเมตตายึดมั่นในคุณธรรมความถูกต้องแล้วคุณจะร่ำรวยระดับราชาเหรียญได้เลยนะครับเรียกว่ามีโอกาสฐานะดีขึ้นมั่งคั่งมั่นคงสิ่งใดที่คุณทำมาก็แล้วแต่มาถูกทางแล้วและที่กล่าวไปทั้งหมดแล้ววันนี้นะความรักครั้งใหม่จะมาพร้อมความโชคดีส่งท้ายกันด้วยราชาเหรียญดีกว่านี้ของไพ่ทาโร่สากลไม่มีอีกแล้วนะเวลานี้ครับรับไว้เลยนะมาโชคดีไปด้วยกันนะโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ